วันนี้
เห็นกันที่มา
จ๊ะ
เห็นกันที่มา
ทำไมอะจ๊ะ
ของพี่มันก็แข็ง
ของพี่มันก็แข็งเฮ้ย
ฮะ
หัวใจมึงเนี่ย
มึงก็
หัวใจ
อ๋อหัวใจพี่ก็แข็งจ้ะ
กันที่มาจ้ะ
จ้ะ
กันที่มาจ้ะ
พี่รักกันที่มา
พี่
พูดไปเลย
เออ
เชื่อ
มีอะไรล่ะจ๊ะ
เออ
พูดไปสิ
รีบพูดมาสิกันที่มาจะรีบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่รักกันที่มา
พี่รักกันที่มา
ถ้ากันที่มาได้อยู่กินกับพี่
ถ้ากันที่มาได้อยู่กินกับพี่
พี่จะทำกับข้าวให้กันที่มากิน
พี่เนี่ยจะทำกับข้าวให้กับกันที่มากิน
อืม
เช้าฟาดปัดฟัดเย็นฟาดฟัดผัด
เช้าฟาดฝัดฟาดเย็นฟาดฟาดฝัด
อ่ะ
ฟัดผัดเฮียอะไรใครจะไม่แดกได้ฟัดผัด
มึงพูดอะไรกูตื่นเต้นหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย
ถ้าทานเสร็จแล้ว
ถ้าทานเสร็จแล้ว
กันที่มาไม่ต้องทำอะไรเอ่ย
กันที่มาไม่ต้องทำอะไรเลย
พี่จะเป็นคนล้างถ้วยล้างชามเอง
พี่เนี่ยจะเป็นคนล้างถ้วยล้างชาม
โอ้โห อะไรจะดีขนาดนั้น
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวฟ้ามฟ้าฟามขาวฟ้ามฟ้าม
ฮะ
ฟั่มฟั่มหาแล้วฟั่มค่ำ
อ่ะก็กูไม่ได้ยินน่ะ
ทานอาหารเสร็จ
โอ้ยังมีต่อนะจ๊ะ
ตกภาษาไทยป่ะเนี่ย
ทานอาหารเสร็จ ทานอาหารเสร็จ
ทานอาหารเสร็จ
จะหาผลไม้ให้เธอ
จ้า
จะหาผลไม้ให้เธอ
กิน
โอ้มีผลไม้อีกเหรอ
กิน
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวไปหวีหักเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กูว่านะถ้าเกิดกูพูดไปเนี่ยจะไม่ดีต่อคณะของน้องดวงเก้าเขา
เอาหน้านิดเดียว
กูพูดไม่ชัด
ตามนิดเดียวกล้วยตานีไปกล้วยตานี
พี่ขวัญชัย
จ้ะ
ไปหวีเหี่ยว
ผลไม้อะไรจ๊ะ
เออ
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยว
กล้วยตานีไปหวีเหี่ยว
ฮะ
น้ำไหลเชี่ยวไปหวีหัก
ฮะ
น้ำไหลเชี่ยวไปหวีหัก
เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กูตายหากูก็หิ้วหวีผิดเลย กินผลไม้เสร็จแล้ว
โอ้ยังมีต่อจ้ะ
โอ้มีอีกเหรอ
กินผลไม้เสร็จ
จ้ะ กินผลไม้เสร็จ
จะพาน้องไปว่ายน้ำเห็นหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอนหมอน
จะพาน้องไปว่ายน้ำ เห็นหมอนอนว่ายน้ำมาว่ายน้ำไปถอนหมอ
ถอนหมอนเนี่ยแล้ว ถอนหมอน
อ่ะกูไม่รู้ว่า
ไม่เป็นไร
โอ้โหยังมีต่อ
พี่ กันได้มาว่าเลิกพูดเถอะ
พอว่ายน้ำเสร็จ
พอว่ายน้ำเสร็จ
จะพากันที่มาซื้อทอง
จะพากันที่ที่มาเนี่ยไปซื้อทอง
ที่ร้านทอง
ที่ร้านทอง
เขาชื่อว่า
เขาชื่อว่า
ร้านไอเฮียเฮีย
ร้านอาลีเหีย
เฮ้ย มึงจะไปเรียนทำไมเล่าไปซื้อทอง
มึงก็ให้กูพูดเดี๋ยวกูพูดเองดีกว่า
เอามึงพูดอะไรแล้วกัน
เออ
ไอ้นี่เล่าหรือ
มีเรื่องอะไรเหรอจ้ามาหากันที่มาเนี่ยพูดมาเลยกันที่มาจะรีบไป
เออเดี๋ยวกันที่มา อยู่ท่าทางลุกลี้ลุกลนเหมือนจะรีบไปไหน ข้าคนนี้
พี่มีอะไรเหรอกันที่มา
ขอให้กันที่มาสละเวลาให้พี่สักหนึ่งนาทีได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะพี่มีธุระอะไรก็รีบพูดมาสิจ้า
พี่ไม่อ้อมค้อมแล้ว
จ้ะ
วันนี้พี่ใจดีซื่อเสือพี่เองจะมาบอกกันที่มาว่าพี่ขวัญชัยคนนี้ รักกันที่มาจ้ะ
ฮะ
ชัยโย
สุดยอดกล้าแล้วมึงกล้าแล้วเก่ง
ขอบคุณพี่ชัยโย
สุดยอด
พี่พี่รักกันที่มานะจ๊ะ
พี่ขวัญชัย
จ๋า
พี่มาบอกรักกันที่มากลางลูกกลางทางแบบนี้ไม่อายคนอื่นเขาบ้างได้ไงฮะ
จะไปอายทำไมเล่า
เออ กันที่มาขอบคุณพี่มาก สำหรับความรักที่พี่มีให้กับกันที่มา
จ้า
พี่ขวัญชัย
จ๋า
พี่ฟังกันที่มาให้ดีนะจ๊ะ วันแรมสิบห้าค่ำ พระจันทร์เต็มดวงเมื่อไหร่ เมื่อถึงวันนั้นกันที่มาน่ะจะรับรักพี่เป็นคนแรกเลยจ้ะ
จริงนะกันที่มา จริงนะจ๊ะ ชัยโย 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 วันแรมสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงกันที่มาจะรับรักเราชัยโย
เดี๋ยว ควรหน้าแหก
ควรทำไมล่ะพี่
วันแรมสิบห้าค่ำ
พระจันทร์เต็มดวงฉันเนี่ยนะไม่ต้องพูดเลยพี่ฉันรู้ฉันไม่ใช่คนโง่ฉันจะคอยนอนรอรอดูพระจันทร์ให้เต็มดวงวันแรมสิบห้าค่ำเมื่อไหร่กันที่มาจะรับรักฉันชัยโย
เออ
กันที่มารับรักฉันแล้วชัยโย
วันแรม แรมสิบห้าค่ำ มันมีเหรอวะแรมสิบห้าค่ำ
และฉากนี้ครับขอพาท่านผู้ชมพบกับ พระเอกนำชัยบุญนาคและพระเอกน้องเบลชาตรีขอเสียงปรบมือต้อนรับ พร้อมด้วยดาวตลกเด่นเลียงผา
พร้อมเถิดราชบุตรราชัน วันนี้ข้าพเจ้าอนุชาติ จะขอลองฝีไม้ลายมือกับ ราชโอรส
เด่นชัยสายเพชรรับบทบาทเป็นราชครูสิงห์ธรา
แม่เห็นสองคนนี้ชื่นใจ
กำลังประลองฝีมือเลยครับ
สวัสดีครับ
ขอให้ท่านเอาจริง
มากันพร้อมแล้วหรือยังเนี่ยฮะ
งานเนี้ย
พี่น้องแฟนที่เคารพครับพี่น้องชาววัดโบสถ์ล่าง วันที่ยี่สิบกันยานะครับงานทำบุญกระดูก ท่านจะได้พบกับทีมงานพระเอกลิเกหลานชายของทีมงานนะครับน้องนนท์อเนกลาภมาทำการแสดงครับ
อย่า
วันที่ยี่สิบกันยานี้นะครับวัดโบสถ์ล่าง
และบรรดา ศิษย์ยาง สา นุศิษย์
ครูผมเนี่ยเสียงหวานจริงๆ ผมชอบเสียงครู อยากเป็นเมียครูสักคืน
ที่ได้ ร่วมจิตประสาน อย่าลืมสัญญา สาบาน ที่ได้ร่วมกันนั้นกล่าว จงยึดหลัก หลักฐาน สถาบัน ศึกษา อย่าคิดคด เดี๋ยวจะหมดคุณค่า เจ้าอย่าคิดคด เดี๋ยวจะหมดคุณค่า เดี๋ยว คนจะด่า เอาข้าว อย่าให้ใครตำหนิ ติถึงครู ว่าใครวะ แล้วเป็นผู้ ขัดเกลา
มานี่
ไม่ช่วยไม่ชาย แช่เชือน เราไม่เลอะเลือนการรบ ไม่หลีกหลบ เพราะใจเรารัก จิตใจตระหนักโน้มน้าว เหมือนมังสินทู เอ็นดูจะเด็ด รักสิทธิ์เหมือนเพชรเม็ดพราว
แม่เข้าใจ เปรียบเทียบ
ก็มี เชื้อกษัตริย์ องค์คติยาพระมี นามว่า ราชัน ทุกคน รับรู้เชิงบูทุกชั้น ทุกคนรับรู้เชิงบูทุกชั้นก็ ไปตามขั้นของเขา
ขอบคุณครับ
ฝีมือที่ให้ใครใครก็เห็น
ขอบคุณครับพี่
ไอ้พงมิงก็เด่น เป็นดาว
เฮ้ย เฮ้ย มาทันพอดีเลย
ขอบคุณครับ
เป็นไร ดีใจตลอด
อ้าวเพื่อน
พี่อนุชาติโห
โอ้
เป็นไงบ้างจ๊ะพี่เหนื่อยไหมเนี่ยกินน้ำก่อนอะอิชิตัน
โอ้
พี่กินไม่ได้ชิตันพี่แพ้
ทำไมอะ
พี่ไม่ชอบ
แล้วพี่ชอบกินอะไร
ชอบกินน้ำเปล่า
มุกปะเนี่ย
พี่เขาซื้ออิชิตันมาให้เองเนี่ยเขาไม่ได้หวังให้เองชื่นใจเขาเอาฝาไปชิงโชค
ไม่ใช่ อ๋อ หวังหวังหวังโชคสองชั้นขอบคุณครับ
ชิงรถ ขอบคุณมากครับ
กันที่มาเผอิญเราชอบอิชิตันอ่ะ
ขอบคุณพี่สาวครับ
อ๋อ อ่ะหนูให้
เออฉันกินได้ทุกอย่าง
ให้ลุงเข้าไปแล้ว
อะไรนะ ให้อะไรนะ
ให้ ให้พี่ผา
เออเรียกลุงนึกหน่อยตาแตก
ซื้อกินเองก็ได้วะ
นี่หัวหน้าถามจริงนี่เรามาเล่นลิเกแล้วเรามาหาปลากูเนี่ยมัน
ทำไมอ่ะ
เปียกไปครึ่งขาแล้วกูเนี่ย เหมือนมาหาปลา
พี่อนุชาติเป็นไงบ้างเหนื่อยหรือเปล่ากันที่มาพัก
กันที่มา
จ๋า
ทำอะไรเนี่ยลูก
อะไรกันวะ
ขึ้นมานั่งกับพ่อวันนี้
นั่งนี่ก่อนกันที่มา
เป็นอะไรขวัญชัย
ไว้หน้าพ่อบ้างสิลูก
เปล่าเพื่อน
ก็
และเจ้าขวัญชัย
เหนื่อยอ่ะ
ครับครู
วันนี้สายกว่าเขาเลยไปไหนมา
อ้าวครูฉันมาสายเนี่ยก็แสดงว่าฉันได้มีธุระ
น้อย ยอกย้อนยอกย้อนมีธุระไปไหนมาวะผิดเวลาซ้อม
นี่ท่านราชครูธุระของฉันเนี่ยบอกใครไม่ได้เป็นความลับครับครู
ทำไม เดี๋ยวนี้รีบมีความลับกับครูแล้วหรือ
เอ้ยในหมู่เพื่อนๆยังมีความลับอีกเหรอ
ราชครูครับ
ว่าอย่างไรหรือ
ราชครูเปรียบเสมือนพ่อ ที่ให้วิชาความรู้อนุชาติคนนี้ น้ำลายไอปากที่ครูได้ให้ ศิษย์คนนี้จะไม่ขอลืมเลือน สักวันหนึ่งศิษย์จะกลับมาทดแทนบุญคุณนี้แต่ศิษย์จะขอล่ำลาราชครู กลับสู่บ้านเกิดเมืองนอน
ฮะ
เป็นห่วงพ่อขุนพลอนุชิตและแม่มักขิน
พี่จะกลับแล้วเหรอ
ศิษย์ขอลาวันนี้เลยนะราชครู
เออพี่อนุชาติ อะไรกันพี่จะกลับวันนี้แล้วเหรอ
ที่จะกลับแล้ว
กันที่มาไปด้วย
ไปไหนล่ะกันที่มา
เออ
จะไปกับเขาได้อย่างไร
กันที่มา
เจ้าเลยต้องอยู่กับพ่อ
พ่ออย่าดุฉันนักสิฉันอายเขา
ท่านราชครูครับอยากจะบอกกันที่มาสักคำเผอิญรถพี่ว่างน่ะ ไปกับพี่ได้นะ
องค์ราชบุตรนี่ก็ตลอดเลยนะ
กันมาไม่อยากไปแล้ว
ท่านราชครู อันท่านราชครูขุนศิษย์มาตั้งแต่เด็ก ยันเติบโตณบัดนี้วิชาที่ครูมอบให้ครูก็รู้ว่าฝีมือของใครศิษย์ทุกๆคนมันจะเก่งกว่ากันครูก็รู้ใช่ไหมครับ
ครูรู้ดี
ท่านราชครู วันนี้ข้าพเจ้าเองราชันมีเรื่องอยากจะบอกท่านราชครูหนึ่งเรื่อง เป็นกระแสรับสั่งออกองค์สมเด็จพระราชบิดาให้ก้าของฉันเององค์ราชบุตรราชันเดินทางกับพระราชนครครับท่านราชครู
องค์ราชบุตร จะเคลื่อน ยาตรา กลับสู่มาตุภูมิ
ใช่แล้วท่านราชครู
อนุชาติก็จะกลับ
ครับราชครู
เจ้าขวัญชัย ครูน่ะเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เล็กจนโตเพราะว่าเจ้าเนี่ยเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อไม่มีแม่อยู่กับครูใช่ไหม
เออครูครับ
ทำไม
ผมเองเนี่ยรักครู
เออ
เทิดทูนครูแต่ผมขวัญชัยคนนี้
อืม ทำไมลูก
เป็นตัวที่จะต้องกลับเลยครับ
อ่ะ
อ้าว
โถไม่น่าพูด
มึงจะไปไหน เอ็งไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีธุระที่จะต้องไปไหน
คือผมเองเนี่ยกะว่าจะไปหาเงินสักก้อนหนึ่ง
หามาทำไม
มาขอผู้หญิงแต่งงานนะครับโอ้โห
เฮ้ย แอบรีรักหญิงแถวไหนเขาวะ
อ้าวเรื่องนี้ก็เป็นความลับผมไม่สามารถบอกครูได้ถ้าวันหนึ่งเดี๋ยวครูรู้เอง
เป็นความลับตลอดเลยคนนี้ดีๆไปหาการหางานทำ
เนี่ยเขาพูดไว้ไม่มีผิดเลย
เออว่าไง
ครูนะเปรียบเหมือนเรือ
ถูก
ส่งศิษย์ถึงท่า พอมันสำเร็จกันหมดก็ถีบหัวเรือส่งออกไปข้างนอก
พูดมีสาระ
จะลอยไปไหนก็ไป ศิษย์รุ่นพวกเองนี่ทำไมรีบไปกันจัง
ฟังฟังให้ดี
ครูครับ
เหตุผล
ทำไม
ไอเลียงผาคนนี้
จะอยู่กับครูใช่ไหม
ผมก็จะไปเหมือนกัน
แล้วมึงจะพูดทำไมนะ
แล้วมึง ผมจะอยู่ทำไมล่ะอยู่กับครูได้กินอะไรผมจะไปกับเพื่อนผมโน่น
พูด
พูดซะตั้งนาน
เหมือนพูดเหมือนมึงจะดูดีอย่างนั้นแหละ
เออ
กูไม่ดีหรอก
มันก็เหมือนกันทุกคนนะไปกันหมดแต่คนอย่างกูละรักเพื่อนรักจริง
เออเออ
กินไหนกินด้วยตายไหนกูตายด้วย
ดีมาก
ไอ้หวันชัย โชคดีกูไปไกลนู่น
อ้าว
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 มึงทำไมไม่ไปกับไอ้ขวัญล่ะ
ไม่ไปอยู่ทุกมึง
เอาเอาเอาละเอาละในเมื่อทุกคน ต้องการอยากจะกลับบ้าน ต้องการอยากจะกลับเมืองไอ้นุ่งก็จะไปหางานทำเก็บเงิน ไม่เป็นไร ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่ครูอยากจะขอบอกสักสิ่งอย่าง
อะไรเลยราชครู
จำคำสั่งของครูไว้ วิชาที่ครูได้ประสิทธิ์ประสาทให้ จงจำเอาไปใช้ในทางที่ดี อย่าไปข่มเหงใครอย่าไปรังแกให้ใครได้เดือดร้อน สร้างแต่คุณงามความดี และสิ่งที่สำคัญครูอยากให้ยืนยันอยากให้เจ้าทุกคนจงสาบาน ซึ่งกันและกันว่าจะไม่คิดคดทรยศซึ่งกัน ครูจะได้สบายใจ
จะขอจดจำดังที่คำราชครูได้สอน
ราชครูสินธารา ต้องการเห็นศิษยานุศิษย์รักสามัคคี
กูจะตั้ง วางซะแรงเลย
เฮ้ย
กูอยู่บนกูอยู่บน กู
เฮ้ยอะไรยาว
วาง วางให้หมดเลยแล้วก็ขึ้นพร้อมๆกัน
พ่อจ๋า
กูจะตั้งนะโม พุทโธ ทายะก็จะให้ สัจจะเพื่อนเพื่อน ก็จะไม่หลงผิดคิดแช่เชือน ต่อหน้า เพื่อนเพื่อนของฉัน
พ่อ
ต้องจากไกล หัวใจสั่นเป็นห่วงแต่แม่กันที่มา ขอด้วยเพื่อนรัก อย่าช้า เอาไว้โอกาสหน้าพบกัน
ธรณี
มึงร้องเลย
ไม่ต้องมึงไม่ต้องกูสาบาน กูต้องสาบานด้วย
ร้องหน่อยร้องหน่อย
ใครแช่งกูว่ากูตายขอให้มันตายก่อนกู ธรณีนี่นี่ เป็นพยาน ข้าก็สิทธิ์ มีจาน แต่ยึด ไม่มีช้อน มี มีแต่จานไม่มีช้อน แล้วกูจะกินข้าวไงล่ะ
นี่ร้องอะไรนะ
ไม่ต้องร้องมึงไม่ต้องร้อง
จะขอยืนยันสัญญา ว่าเพื่อนข้าสามัคคี
ใช่
เราเปรียบเหมือนเพื่อน เหมือนพี่ จงสร้างความดีทุกด้าน หากใครเป็นบิดคิดตะแบงขอให้ตาย ด้วยแรงสา บานสาธุ
ด้วยเหตุบังเอิญ
พี่อนุชาติ
เหลือเวลา
พี่
ดาบของราชบุตรราชัน
เป็นอะไรหรือเปล่า
ถือว่า
ต้อง
เป็นอะไรหรือเปล่า
ความ วของ
เป็นไงบ้างไหม
อนุชาติ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
แล้วมันเกิด ปัญหา
ไม่เป็นอะไร
สาเห
ไม่เป็นอะไรกันที่มา
ตุ
เพื่อน
หรือจะเกิด
ไม่เป็นอะไรนะ
อาเพศ มัน
ขอโทษทีด้วย
เห็นดาบ นั้นตก
ไม่เป็นไรหรอกน้อง
ปักติด ก็รู้ใครมิตร ใครมัน
ฉันทำเป็นพี่
ไม่เป็นอะไรกันที่มา
มาเดี๋ยวฉันดูเองกันที่มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูเองค่ะ
อุบัติเหตุ
พี่ดูเอง
มันเกิดขึ้นได้ถ้าหากพวกเรา
เป็นไรเปล่า
พระราชครู
ประมาท
ไม่เป็นอะไรขวัญชัย
เพื่อนผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ครูเข้าใจ
ผมเมื่อยครับ
ครูเข้าใจดี
เพื่อนเราขอโทษที เราไม่ได้ตั้งใจที่จะคิดแกล้งเพื่อนนะ
อย่าถือสาหาความกันเลย
ถ้าราชบุตรไม่ได้ไม่ได้แกล้ง เราก็จะไม่ถือโทษโกรธราชบุตรเลย
เอาละการครั้งนี้ขอให้ท่านเดินทางโดยโชคดีก็แล้วกัน
โชคดีเพื่อนขวัญชัย
เอาไว้เจอกัน
ถือโทษโกรธเคือง
การที่ราชัน
นะเพื่อน
กันเลยเป็นอะไรมากไหม
สิทธิ์ลาก่อนราชครูไม่เป็นอะไรครับราชครู
ไม่รักษาตัวก่อนใช่ไหม
ไม่เป็นอะไร
ขอให้ศิษย์ทุกคนโชคดี โชคดี ว่างๆมาเยี่ยมครูบ้างมาหาครู
ไป พี่กลับก่อนนะกันที่มา
เป็นอะไรกันที่มา
จ้าพ่อ
โอ้ย
เข้าบ้านไปไปกับพ่อ
เข้าเดี๋ยวนี้ละจ้ะ
ไปเลย
เออ ไปแล้วเหรอ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้ขวัญชัย
เออครูเฮ้ยครูฉันลาฉันลาก่อน
ไอ้นี่นี่